เจริญพรกลางหรือเจริญพรสังคติหลวงปู่มาโชติธโมนะครับ1ลังอยู่ในมือผมแล้วนะครับสร้างเพียง49ลังเท่านั้นไปชมความสวยก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้าไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างเดี๋ยวนะครับไปชมครับ มาครับออกมาแล้วนะครับ เจริญพรกลางนะครับว้าว มีสติกเกอร์ ยันหลวงปู่ด้วยนะครับติดรถนะครับนี่ดีเลยนะครับ ติดรถนะครับ นี่เลยครับทุกคน โอ้โหใบรายการลุ้น มา เนื้อเงินการันตี2ครับ อาจจะเป็นหน้ากากทองคำด้วยนะนวะอีกนะครับ นวะเยอะเลยนะครับนวะ4นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคน อันนี้ตัวอย่างเป็นขอบเรียบนะครับ ขอบเรียบขอบเรียบเป็นนวะโลหะเมื่อคืนให้หลายๆคนได้ดูแล้ว นวะโลหะอุ้ยยาส้ม ฝังพลอยนะครับขอบเรียบสวยมากเลย นะครับ ตอนนี้นะครับยันนะครับที่เป็น ยันหลวงปู่ลงหลังเหรียญเนี่ยตอนนี้น้อยมากเลย นะครับรุ่นนี้ถือว่าเด็ดมากเลยนะครับ ที่ระลึกสร้างโบสถ์ครับทุกคน นะครับเดี๋ยวเราจะไปแปะเบอร์ หน้าไลฟ์สดกันเนาะอยากได้ กล่องไหนนะครับอยากได้เบอร์อะไรเลือกเอานะครับปิดด่วนได้นะครับทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ โอเคเจอกันหน้าไลฟ์นะครับเดี๋ยวไปคลาสติดเบอร์อย่าลืมจองเบอร์มานะครับเจริญพรกลางนะครับหลวงปู่มาโชติธรรมโมครับ